สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtations ครับ ครับวันนี้เราจะมารีวิว BFT-X-SS01-2 อันนี้ก็เป็น deck ของร้อยอสูรนั่นเองครับผมอันนี้ก็จะเป็นรูปหน้าปกเป็นของยามิเกโดนะครับ แล้วก็เป็น อิทาจิอิทาจิใช่ไหมใช่ดิใช่อ่ะครับอันนี้ก็จะเหมือนกับไอ้ตัวBFT XS 01-1 ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้นะ เหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยเอ้ยไม่เหมือนกันเป๊ะสิของมันเหมือนกันของมันต่างกันแต่ว่า มันไม่ใช่ deck 49 บาทแต่อย่างใดนะครับผมมันเป็น deck ที่ไทยไม่ได้ทำขึ้นมาเองมันเป็นของทางญี่ปุ่นเป็นแบบ official มาอยู่แล้วคือมันจะต้องมีแน่นอน แต่ว่าของญี่ปุ่นมันจะแตกต่างตรงที่มันจะเป็นแบบ full option นะทุกคน แต่ว่าของไทยก็ได้แหละทำมาเป็น บล็อกประมาณนี้นะครับทุกคน ก็เราอย่ามัวรอช้าครับเราไปดูของข้างในเลยดีกว่า ก่อนจะไปดูให้ดู world แบบหลักๆกันสักหน่อยเพราะว่าขึ้นชื่อว่าร้อยอสูรเนี่ยมันมีความเป็นกระจายอยู่แล้วนะครับทั่วทุก world แต่ว่ามีร้อยอสูรนะถึง18ใบด้วยกันแล้วก็มีเอ้ยโฟกัสสิ นี่ มีครับหลายใบต่อหลายใบนะครับตามสไตล์ของร้อยอสูร แน่นอนว่าการ์ดเกมพอเวลามันเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ การที่เมื่อก่อนนี้มันจะเป็นแค่ world เดียว world เดียวมันก็จะไม่ใช่ครับยิ่งนับวันไป world มันยิ่งผสมกันได้หลากหลายขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มี flag พิเศษนู่นนี่นั่นมานะครับผม แล้วก็เดี๋ยวในภาค X นี่ก็มี เดี๋ยวก็จะมี flag เป็น flag พิเศษขึ้นมาอีกก็เดี๋ยว รอติดตามดูก็แล้วกันนะครับจะเป็น flag อะไรก็นั่นแหละนะประมาณสักกลางๆเรื่องการ์ตูนก็น่าจะมาแหละ อันนี้เป็นสนามครับเพราะว่ามันเป็น deck ที่อารมณ์ประมาณ deck ที่เริ่มต้นเล่นแต่ก็แข็งแกร่งมากๆก็จะมีสนามมาให้นะครับมันจะไม่เหมือนกับ booster ที่เดี๋ยวนี้เขาแอบเอาสนามออกไปซะแล้ว ครับผม artwork ชุดนี้สวยมากบอกเลย ครับ ต่อไป โอ้โหของมันดูแน่นถึงขนาดดึงไม่ออกเลยทีเดียว ก่อนเข้าเรื่องรีวิวครับเดี๋ยวมีคนหลายคนสงสัยพี่ครับราคาเท่าไหร่ เช็คมาแล้วครับ120 บาทแล้วก็วางจำหน่ายแล้วตามร้านค้าทั่วไปนะครับส่วน 7-Eleven ก็ต้องรอหลังจากนี้ประมาณ1เดือนหรืออาจจะเร็วกว่านั้นนิดนึงก็ ลองไปแวะเวียนดูครับถ้าเกิดไป 7-Eleven ก็ไปแวะเวียนดูกันได้นะครับ อ่ะ เริ่มรีวิวกันดีกว่า เข้าเรื่องกันเลย ครับผม ใบแรกเลยวิญญาณอันแข็งแกร่งเบื้องหลังโคคุโจยามิเกโด <laughs> ชื่อมันอ่านยากจังวะ มีเลยก็นี่ครับตามหลักเลยตาม buddy ของสมัยใหม่นะครับ ตัวไหนที่เขาจะให้เราเป็น buddy เนี่ยเขาก็จะให้มาเลยทั้งหมด5ใบนะครับ ไม่ต้องแบบว่าใช้ buddy ของฉันในเหมือนสมัยก่อนอีกแล้วไม่มีอีกแล้วนะครับของนั้นเขาให้เราแบบ5ใบไปเลยดีกว่า ขุนพลร้อยอสูร โยมุสึโกสุริวนะครับ ให้มา2ใบด้วยกันเป็น Ancient World อันนี้เป็น Legend World วันคิรีนิรนามครับ เรียกว่าคัดออกมาแต่การ์ดเจ๋งๆกันเลยทีเดียว ครับผม Dungeon World ครับ มานำทางไดกัสนะครับ เป็นไซส์หนึ่ง ให้มาถึง4ใบด้วยกันนะครับ มนตาปีศาจเทพ เมฆหมอกนอกรีดนะครับ อันนี้เป็นการ์ดเวทมนต์ก็จะชื่อประมาณนี้แหละนะ ถ้าเกิดใครอ่านความสามารถไม่ทันก็กด pause คลิปแล้วก็อ่านนะครับ กรงเล็บฉีกกระชากไรจิน อันนี้เป็นไอเทมของร้อยอสูรโดยเฉพาะเลย Hero World กันบ้างครับ ยอดผู้นำอันโน ให้มา1ใบนะครับผม วิญญาณแห่งความมืดมิด โอยามิเกโด ยามิเกโดก็ไม่ได้ให้มาแค่ร่างเดียวนะครับ มีมาหลายร่างเหลือเกิน วิญญาณร้ายยามิเกโด Dragon World มาครับอัศวินมังกรพิซาโร่นะครับ Ancient World ราชันคู่น้ำแข็งโคคิวทัสกีส เป็นตัวไซส์2นะครับ ให้มา2ใบ นี่ Magic World ก็มา การ์ดอย่างสวย ผู้กวาดล้างกราชากลาโบกัสนะครับ อันนี้เป็น Magic World ให้มา2ใบเช่นกัน นี่กลิ่นอายแห่งวัฒนาการยามิเกโด นี่ ใบนี้น่าจะตอนออกมาใหม่ๆ หลายๆคนก็หากัน เพราะว่า จำได้ว่ามันเหมือนไปอยู่ที่เคยรีวิวนะ มันอยู่ในชุดที่มันรวมกันแบบหลายๆแคนมาก ก็ไม่ค่อยมีคนซื้อเท่าไหร่นะ เพราะว่ามัน นั่นแหละ มันรวมทุกแคนไว้ในกล่องเดียวก็ไม่ work เท่าไหร่ครับทุกคน ก็หาในกล่องนี้กันได้นะครับ ใครที่อยาก ได้ไปเติมเต็มความฝันในการเล่น ร้อยอสูรนะครับ อาชันอสูรหนึ่งเขาด้านมืด คาเงะจิอุน ราชันปีศาจสองเขาด้านมืด เอเดสแอสโมได ราชันวาลีสามเขาด้านมืด ดาร์กมิเซเลีย ราชันเพลิงสี่เขาด้านมืด เวนอมโนวา ราชันมังกรห้าเขาด้านมืด เทนบุผู้คุ้มคลั่ง ราชันพายุหกเขาด้านมืด คาทาสโทฟี่คอร์ด ความสามารถตอนนี้ผมไปเร็วนะ น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ราชันด้านมืดเนี่ย ราชันปัตภีเจ็ดเขาด้านมืด เขาทวายไลท์ ราชันเทวะแปดเขาด้านมืด เดวิลกาเดส ราชันปีศาจไร้เขา เนโกบาลุสนะครับ มีทั้งมีเขาสองเขาไม่มีเขาก็มีนะครับ มนตาร้อยอสูรยามิกาทากาเอะอันนี้เป็น magic นะครับ เป็นการ์ดเรียกว่ากันตายของเรานั่นเอง โกโดชิลโล่แห่งปีศาจร้ายการ์ดกันตายอีกแล้ว ยามิเกโดผู้หิวโหย เป็นเวทมนต์นะครับ เวทมนต์แท่นบูชาแห่งตระกูลฟูจิกามิอันแปดเปื้อนก็ให้มา2ใบด้วยกัน แล้วก็มีแฟกสุดพิเศษนะครับเป็นแฟกขบวนร้อยอสูร หน้าตาอิทาซึจิมันโดนไปกี่ป่องวะเนี่ย นี่ อันนี้เป็นแฟกนะครับทุกคนโอ้โหดู ของแบบล้นเฟรมล้นเฟรมจริงให้มาเยอะมาก ครับผมสรุปว่าเราจะมีอะไรในกล่องนี้บ้างก็คือ ได้หนึ่งเลยคือยามิเกโดที่มีความหลากหลายร่างไม่ว่าจะเป็นร่างนี้ร่างนี้ร่างนี้นะครับผม แล้วก็การ์ดพวก support ยามิเกโดเรียกได้ว่า ปกติมันจะ ออกกระจัดกระจายไปในหลายกล่องใช่ไหมเพราะมันเนี่ยมันไม่มี world ซ้ำกันเลยแต่ว่าพอมันมารวมในกล่องเนี้ยคือมันก็จะคัดการ์ดดีๆการ์ดเก่งๆการ์ดที่เขาใช้กันบ่อยๆเนี่ยมาอยู่ในอันนี้แล้วทุกอันก็จะติดว่า เป็นขบวนร้อยอสูรทั้งหมดนะครับผม ก็คือตามหลักของยามิเกโดเขานั่นแหละ แต่ว่าอันนี้มันมีแค่ใบเดียวเอง นะครับแต่ก็ส่วนใหญ่ทุกอย่างมันจะกระจายกระจายไปอย่างไม่มี2ใบ2ใบ2ใบอะไรอย่างนี้ ก็เอาแล้วแต่ความชอบของคนแล้วกันเนาะว่าอยากได้อะไรประมาณไหนแต่ว่าพวกไอราชาอสูรหนึ่งเขาอะไรเนี่ยเพราะว่า ไอตัวด้านของ ปีศาจเนี่ยคือ เนี่ยไอพวกราชันด้านมืดอะไรไร้ขงไร้เขานู่นนี่นั่นเนี่ยก็คือให้มาอย่างละ1ใบครับเพราะว่ามันถูกหลักของมันแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นออมนิลอร์ด ถูกแล้ว เขาให้อย่างละ1ใบนะครับเรียกได้ว่าซัดกันมันเลยก็คือเอาง่ายคือกล่องเนี้ยมันเอามา มันค่อนข้าง จะให้ของออกมาฟูออกมาครบทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็เล่นเลยถ้าเกิดอยากให้มันสนุกสนุกมันๆใช่ไหมแนะนำเลย ให้ซื้อไปเล่นกับกล่องเนี่ยนี่จริงๆอ่ะตามแพ็กเกจอ่ะมันจะเป็นของคู่กันเว้ย2กล่องนี่กล่องนี้รีวิวไปแล้วด้วยนะทุกคนอ่ะกดตัว i เข้าไปดูกันได้นะครับทุกคน ของนี่ก็คือแบบจัดหนักจัดเต็มของดรัมเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นจัดหนักจัดเต็มของยามิเกโดนั่นเอง ก็คือ เต็มที่เลย2อันนี้ รับประกันว่าถ้าเกิดเอาลองไปสู้นะโดยไม่ปรับแต่งอะไรทั้งสิ้นนะไอ้2เนี่ยโหมีความสูสีกันเพราะว่า การ์ดมันออกแบบมาให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาออกมาว่าทุกอย่างมันจะเท่าเทียมกันอ่ะไม่ต้องปรับแต่งอะไรอ่ะก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็นี่ครับชวนเพื่อนซื้อเลยคนละกล่องเรากล่องนึงเพื่อนกล่องนึงโอ้โหฟัดกันมันทีเดียว เชียวแหละ ครับผมมีประมาณนี้เลย 120 บาทนะครับทุกคน ไม่ต้องถามราคากันเข้ามานะ120 บาทวางแล้ววางจำหน่ายแล้วตามร้านค้าทั่วประเทศไทย หาร้านที่อยู่ใกล้บ้านคุณได้เลยแล้วก็ส่วน 7-Eleven ก็รอ1 เดือนเหมือนกัน ส่วนเซเว่นเนี่ยราคารู้สึกว่าจะ99 บาทมันจะถูกกว่าร้านค้าทั่วไปอยู่แล้วแต่ก็จะได้เล่นทีหลังก็แอบรอกันหน่อยนะครับ วันนี้ก็จบแล้วคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรแล้วมาเจอกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ก็ลืมขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับบริษัทคิสแอนด์คิสจำกัดนะครับที่ส่งของดีอย่างนี้มาให้เรารีวิวหวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้ รีวิวแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณจริงๆครับจบแล้วที่นี้บ๊ายบาย